วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น เดิมเป็นโรงเรียนผดุงครรภ์อนามัยขอนแก่น สังกัดกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข ก่อตั้งและดำเนินการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2505 เมื่อปีพุทธศักราช 2536 วิทยาลัยได้โอนไปสังกัดสำนักงานสถาบันพัฒนากำลังคนด้านสาธารณสุข สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2537 วิทยาลัยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจาก สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระราชทานนามว่า วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น สังกัดสถาบันพระบรมราชชนก ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข และย้ายออกจากศูนย์อนามัยที่ 7 มาสร้างใหม่ ณ ที่สาธารณประโยชน์ โนนป่าแดง บ้านเป็ด มีเนื้อที่ 46 ไร่ เลขที่ 354 หมู่ 2 ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จมาเปิดอาคารที่ทำการใหม่ ในวันพุธที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2542 ในปี 2544 วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น ได้เข้าร่วมเป็นสถาบันสมทบของมหาวิทยาลัยขอนแก่น จนกระทั่งในปี 2562 มีประกาศในราชกิจจานุเบกษา พระราชบัญญัติ สถาบันพระบรมราชชนก พุทธศักราช 2562 เป็นสถาบันอุดมศึกษาเฉพาะทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ ประกอบด้วย2สำนักงาน คือ สำนักงานอธิการบดี และสำนักวิชาการ มี2คณะ คือ คณะพยาบาลศาสตร์ และคณะสาธารณสุขสหเวชเวชศาสตร์ ปัจจุบันวิทยาลัยมีพื้นที่รวมทั้งสิ้นจำนวน 49 ไร่ 110 ตารางวา ประกอบด้วยพื้นที่ณวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น 47 ไร่ 3 งาน 34 ตารางวา และพื้นที่ในศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่น 1 ไร่ 67 ตารางวา อาคารอำนวยการ1หลัง อาคารเรียน2หลัง อาคารศูนย์การเรียนรู้ ฝึกอบรม และวิจัยทางการพยาบาลและสุขภาพ1หลัง อาคารหอพัก2หลัง หอประชุม1หลัง โรงอาหาร1หลัง บ้านพักอาจารย์4หลัง แฟลตพยาบาล1หลัง บ้านพักเจ้าหน้าที่2หลัง และมีอาคารหอพักนักศึกษาในบริเวณศูนย์อนามัยที่ 7 หนึ่งหลัง ตราสัญลักษณ์วิทยาลัยได้รับพระราชทานมาจากพระนามของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โดยมีอักษรสอเสือ และอักษรวอแหวนเป็นรูปดอกบัว ซึ่งเป็นพระนามาภิไธยย่อมาจากคำว่า สังวาล ดอกไม้ประจำวิทยาลัยคือ ดอกคูณ ซึ่งเป็นดอกไม้สัญลักษณ์ประจำจังหวัดขอนแก่น หมายถึงความสงบสุขอย่างยั่งยืน สีประจำวิทยาลัยคือ สีเหลืองดอกคูณ หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองและความมีคุณธรรม ธงประจำวิทยาลัยใช้พื้นของธงเป็นสีเหลืองดอกคูณ มีตราสัญลักษณ์วิทยาลัยตรงกลาง เป็นรูปพระนามย่อ สว วิสัยทัศน์ของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น เป็นสถาบันการศึกษาพยาบาลชั้นนำของอาเซียน สร้างกำลังคนทางการพยาบาลเพื่อชุมชนสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เอกลักษณ์ของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น คือ ผลิตบัณฑิตพยาบาล และพัฒนาบุคลากรสาธารณสุขที่เน้นชุมชน อัตลักษณ์บัณฑิตคือ จิตบริการด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ ค่านิยมคุณธรรมร่วมในการพัฒนาองค์กรคือ ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ เอื้ออาทร ปัจจุบันวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น เปิดสอนหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล และเปิดอบรมหลักสูตรพัฒนาบุคลากรด้านสาธารณสุข ได้แก่ หลักสูตรผู้บริหารการสาธารณสุขระดับกลาง หลักสูตรอบรมการพยาบาลเฉพาะทาง สาขาการผดุงครรภ์ในภาวะเสี่ยงสูงและภาวะวิกฤต หลักสูตร 4 เดือน หลักสูตรอบรมการพัฒนากำลังคนทางการพยาบาล ด้านการพยาบาลผู้ป่วยวิกฤต เพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ของประเทศไทย หลักสูตรการอบรมระยะสั้นทางการพยาบาล การพยาบาลผู้ป่วยวิกฤต หลักสูตร 1 เดือน หลักสูตรอบรมพัฒนาศักยภาพพยาบาลพี่เลี้ยง ในการจัดการเรียนการสอนภาคปฏิบัติทางการพยาบาล การบริการวิชาการแบบบูรณาการเพื่อสร้างสรรค์สังคม และการจัดประชุมวิชาการประจำปี เป็นต้น ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น ตั้งแต่วิทยาลัยเริ่มก่อตั้ง จนถึงปัจจุบันรวม 13 คน โดยผู้อำนวยการคนปัจจุบันคือ ดร.วัชรี อมรโรจน์วรวุฒิ โครงสร้างการบริหารวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น ประกอบด้วย 3 กลุ่ม คือ 1. กลุ่มอำนวยการ 2. กลุ่มวิชาการ และ 3. กลุ่มวิจัยและบริการวิชาการ ผลงานเด่นและความภาคภูมิใจในปีการศึกษา 2563 และ 2564 มีดังนี้ นักศึกษาวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น ได้รับรางวัลการประกวดผลงานวิจัยนวัตกรรมของนักศึกษา ในเวทีประชุมวิชาการระดับชาติ และนานาชาติรูปแบบออนไลน์ ของภาคีเครือข่ายในประเทศ และต่างประเทศ จัดโดยวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพะเยา จำนวน 6 รางวัล โดยเป็นรางวัลชนะเลิศลำดับที่ 1 จำนวน 3 รางวัล นายอดิศร ศรีพิน ได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นจังหวัดขอนแก่น สาขาศีลธรรม จริยธรรม และคุณธรรมประจำปี 2564 ณ วันที่ 30 กันยายน 2564 นางสาวปานทิพย์ แก้วกัลยา ได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น จังหวัดขอนแก่น สาขาศีลธรรม จริยธรรม และคุณธรรมประจำปี 2563 ณ วันที่ 20 ตุลาคม 2563 รางวัลแห่งความสำเร็จและความภาคภูมิใจของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น ด้านการพัฒนาบุคลากร อาจารย์สมใจ เจียรพงศ์ ได้รับรางวัลพยาบาลดีเด่นต่อเนื่องในสัปดาห์วันพยาบาลสากล สมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย ประจำปี 2564 สาขาการศึกษาพยาบาล ประเภทอาจารย์พยาบาล อาจารย์ดวงชีวัน เบญจมาศ ได้รับรางวัลพยาบาลดีเด่นต่อเนื่องในสัปดาห์วันพยาบาลสากล สมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย ประจำปี 2564 สาขาการศึกษาพยาบาล ประเภทอาจารย์พยาบาล และอาจารย์ศิรานี ศรีหาภาค ได้รับรางวัลคัดเลือกเป็นอาจารย์ผู้สอนดีเด่น ด้านการวิจัยระดับเครือข่าย ของเครือข่ายวิทยาลัยพยาบาล ในสังกัดสถาบันพระบรมราชชนก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปี 2564 วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น เป็นสถาบันการศึกษาพยาบาลที่มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตพยาบาล ที่ต้องมีอัตลักษณ์โดดเด่น ด้านการพยาบาลที่เน้นชุมชน มีจิตบริการด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ ผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอน การสร้างเครือข่ายกับชุมชน โดยใช้ระบบครอบครัวเสมือน การบริการวิชาการที่เน้นชุมชน เพื่อสนับสนุนส่งเสริมชุมชน ให้เป็นสังคมสุขภาวะที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง